สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง NingPowerCard กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มันจะมีความ dark dark นิดนึงนะคะ เพราะหัวข้อวันนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นตามหัวคลิปแล้วค่ะ ว่า Dark Side of the Moon นะคะ ว่าหลังดวงจันทร์จะมีสิ่งมีชีวิตอะไรเหนือชั้นเหนือเหนือสติปัญญามากกว่ามนุษย์อยู่จริงหรือไม่ แล้วเขาอยู่เพื่อทำอะไร สังเกตไหมคะว่าทำไมเราไม่เคยเห็นด้านอีกด้านหนึ่งเราเห็นแต่กระต่าย ด้านที่เป็นกระต่าย เขาไม่เคยหันอีกด้านหนึ่งมาให้เราดูเลย ไปดูกันค่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สามใบ นี่ค่ะ มีอยู่จริงค่ะ ด้าน dark side ด้านก้นลึกของอีกด้านหนึ่ง มีอยู่จริง มีอยู่จริงค่ะ และแล้วเขาก็คือเป็นสิ่งที่วิวัฒนาการสติปัญญาเหนือมนุษย์ มนุษย์ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยว่าเขาว่าเขาจะเหนือขนาดไหน เขามีความสำเร็จสูงสุดในด้านสติปัญญาที่เหนือมนุษย์ มนุษย์ไม่มีวันได้รู้เด็ดขาด ว่าสติปัญญานั้นคืออะไร แล้วเขาจะแล้วเขาทำอะไรสรุปว่ามีจริงๆ แล้วเขาอยู่ในด้าน dark side of the moon เนี่ย อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์เนี่ย เขาทำอะไรล่ะคะ เขาใช้สติปัญญาที่อันล้ำค่าสูงสุดนี้ทำอะไร มาดูกัน ตื่นเต้นมากเลยอะไม่แน่คลิปนี้อาจจะดึงดูดคนที่ชอบอะไรมันเหมือนกัน หรือเรื่องเหนือธรรมชาตินี้มา ให้ทำกันก็ได้นะคะ โอ้โห ทุกคน คือเราเข้าใจนะ แต่เราจะพยายามเรียบเรียงให้ฟัง มันมีบางสิ่งบางอย่างที่จับมือกันเหนือโลก เพื่อ ช่วยโลก ช่วยโลกให้สวยงามเนี่ย เขาเหมือนเขาเขาทุบทำลายในสิ่งที่เขาทำลายในสิ่งที่ควรทำลาย และสร้างในสิ่งที่ควรสร้าง เนี่ยทุกคน เขาร่วมมือกัน เขามีการร่วมมือกันนะคะ ช่วยกันเป็นทีมงานเลย เพื่อปกป้องโลกให้โลกเนี้ย สร้างสรรค์ให้มันดีขึ้น เขามาดีนะคะ มีคนที่อยู่หลังดวงจันทร์จริงๆ ในด้าน Dark Side of the Moon ที่คนมองไม่เห็นในด้านมืด แต่สิ่งที่เขาทำอ่ะมันตรงกันข้ามกับ Dark of the Side มาก สิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็น Light of the Life มาก เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นแสงสว่างแห่งชีวิตอะที่เขาจะช่วยเหลือมนุษย์ นี่คือสิ่งที่ โอ้ my god เขาอยากช่วยเหลือ เขาอยากสร้างมนุษย์เนี่ย ให้มนุษย์ได้รักกัน เขาอยากสร้างโลกให้สวยงาม และเขาก็ยังทำอยู่เรื่อยๆ ทำแล้วทำลายอีกแล้วทำแล้วทำลายทำแล้วทำลายเนี่ย แต่เขาก็จะทำให้มันแบบมั่นคง เขาจะทำให้โลกเนี้ยเป็นอยู่ด้วยความสุขสบาย เป็นอยู่ด้วยความรักและความมั่นคง เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร เขาทำเขาทำให้โลกเนี้ยมันดูดีขึ้นมากๆ เพื่ออะไร เพื่ออะไร ด้านที่ผู้ที่อยู่ Dark Side of the Moon แล้วเขาทำเพื่ออะไร เขาอยากให้โลกนี้ดูสวยดูดีไปเพื่ออะไร Oh my god นี่ไง เขาอยากให้มนุษย์อะไม่ยึดติดกับเทคโนโลยีมากจนเกินไป อยากให้มนุษย์อยู่กับธรรมชาติมีความสุข ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากๆ และอยากให้มนุษย์อะประสบความสำเร็จ เขาอยากเห็นมนุษย์มีความสุขความสำเร็จ แล้วไม่อยากให้มนุษย์อะยึดติดกับเทคโนโลยีมากจนเกินไป มันดีนะ เขาบอกว่ามันดี แต่เขาบอกว่าอุ้ยขนลุก แต่เขาบอกว่ารู้ไหมว่าเขาอะก็อยู่ในวิวัฒนาการที่ล้ำมาก ล้ำมากจนทุกอย่างอะมันเป็นแบบนี้ทุกคน มันเคยพังมาแล้ว เทคโนโลยีที่มากเกินไปอ่ะ มันเคยพังมาแล้ว แล้วเขารู้ว่าเทคโนโลยีที่วิวัฒนาการที่สูงเกินไปมากเกินไปอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อมนุษย์โลกนี้เท่านั้นนะ หมายถึงว่าไม่ได้ส่งผลดีต่อมนุษย์โลกนี้ เขาเลยอยากจะยกระดับจิตวิญญาณของมนุษย์ให้สูงขึ้น เขาเลยไม่สามารถจะปล่อยเทคโนโลยีให้มนุษย์อะได้แบบเรียนรู้ได้ไว พอไวมากอะมนุษย์ก็จะเริ่มแบบไม่ได้เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน เริ่มเห็นผลประโยชน์ซะส่วนใหญ่เขาก็เลยอยากให้มนุษย์อะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ และพร้อมกับการยกระดับจิตวิญญาณเรื่อยๆ แล้วก็อยากเห็นมนุษย์ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามสมบูรณ์แบบโดยที่ไม่ยึดติดกับเทคโนโลยีมากจนเกินไป เพราะยิ่งเติบโตไวมันทำให้มนุษย์เราอะไม่ได้พัฒนาด้านจิตใจด้วย อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกข้อความสุดท้าย ข้อความส่งท้าย ผู้ที่อยู่ที่มีผู้ที่มีปัญญา มีมีวัฒนาการเหนือโลกเนี่ย เขาอยากจะทิ้งข้อความอะไรไว้ให้มนุษย์ โอ้โห โอ้ my god โอ้ you are right เขาบอกว่าหนิงพูดถูก โอเคนะ ไม่อธิบายเพิ่มเติม นะทุกคน ถ้าทุกคนชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ หรือรู้สึกเหมือนกัน รู้สึกตรงกัน หรือชอบอะไรที่เกี่ยวกับดวงจันทร์หรือ Dark of the Side หรือด้านด้านที่เหนือธรรมชาติหรือ ยู เอฟ โอ หรืออะไรอย่างเงี้ย มาแชร์ประสบประสบการณ์ให้กันฟังได้นะคะ หนิงชอบเรื่องนี้มากๆนะ หนิงก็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 รับฟังได้นะคะ เรื่องที่ได้ทุกๆเรื่องค่ะ เป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ เรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย มาคอมเมนต์ให้กันฟังนะคะ เพราะหนิงชอบมากบอกตรงๆ แต่เราก็ไม่งมงาย แล้วก็เชื่อและฟังอย่างมีสตินะ โอเค ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ